สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชินจะพาเพื่อนๆ ไปต่อ microbit เข้ากับไฟจราจรของชินนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับชินเอา microbit เชื่อมต่อกับไฟจราจรของชินเรียบร้อยแล้วนะครับ ชินเอาขา P0 นะครับ มาเชื่อมต่อกับไฟสีแดง ชินเอาขา P1 นะครับ มาเชื่อมต่อกับไฟสีเหลืองครับ และชินก็เอาขา P2 นะครับ มาเชื่อมต่อกับสีเขียวนะครับ ชินออกแบบโปรแกรมไว้ว่า ให้ไฟแดงติด 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ให้ไฟเขียวติด 9 วินาทีครับ และชินก็ให้ไฟเหลืองติด 1 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปโหลดโปรแกรมกันเลยครับ ตอนนี้ชินดาวน์โหลดโปรแกรมใส่เข้าไปใน microbit เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันกันเลยครับ ชินกด reset ก่อนนะครับ ไฟแดงติด 5 วินาทีนะครับ แล้วไฟเขียวก็ติด 9 วินาทีครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วไฟเหลืองก็ติดอีก 1 วินาทีครับ แล้วก็ต่อด้วยไฟแดง 5 วินาทีเหมือนเดิมเลยครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับ ชินจะเอาไฟจราจรไปทดลองจริงกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว จะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย
อ้าวสวัสดีโจไปไหนมาแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกแล้ว จอร์จนี่แกคือข้างหลังคือรถใครนะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเหรอรถเราเองอะเราเพิ่งถอยมาใหม่เลยนะ
โอ้
สนใจไปขับรถเล่นกับเราปะล่ะ
สนดิสวยมากเลยเนี่ยรถแกเนี่ย
เอ้ยงั้นเราไปลองรถใหม่กันดีกว่ามาโจขึ้นรถมาเลย
โอเคเลย
โอเคไปลุยกันเลย โอ้เป็นยังไง้ล่ะโจ
โอ
รถเราแรงวะล่ะ
แรงมากเลย แต่อย่าแรงมากนะ
เออนี่นี่นี่ไปแรงเลยหมุนหมุนหมุนไป
เอ้ย
เดี๋ยวลองแต่กันหน่อย เป็นไงเสียงน่ารักไหมเฮ้ย
น่ารักมากเลยเพื่อน
ไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นดีกว่าเฮ้ยอันนั้นอะไรรกๆวะน่ะไปดูดิ
อะไรอ่ะ
เมืองอะไรวะน่ะ
อย่าขับแรงมากเลยนะเพื่อน
เฮ้ยอะไรติดเนี่ยไอ้บีบแต่ดิ
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เรากำลังเข้าเมืองกันแล้วนะโจ
เออใช่
หุยไฟเขียวพอดีเลยอ่ะเราต้องรีบแล้วเนี่ยจะทันไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้ย
ไปละ
ดีนะหยุดทันนะ เฮ้ยรอแป๊บนึงนะ
โอเค
เดี๋ยวไฟเขียวแล้วไปแรงๆเลยเขียวแล้วไปเลย
ไประวังระวังเอ้ยระวัง
เฮ้ยแรงเล ย
เป็นยังไงกันมั่งครับเพื่อนๆเห็นโจกับจอนขับรถซิ่งกันแบบนี้เพื่อนๆก็ควรระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชินจะบอกนะครับคือเพื่อนๆก็ควรเคารพกฎจราจรด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ชินด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย เพื่อนๆครับ พร้อมกันหรืออังหรือยัง หรืออัง